หลังจากที่ทาง What Hi-Fi นะครับ มีการ รื้อส่วนที่เป็นห้องเก็บปรากฏว่าผมก็ได้มาเจอกับ ลำโพงคู่หนึ่ง ที่เรียกว่า น่าสนใจมาก แล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่ลำโพงคู่นี้เนี่ย มาถูกเก็บไว้ในห้องเก็บของนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลำโพงคู่นี้เนี่ยคือลำโพงอะไร เดี๋ยวเจอกันที่ห้องทดสอบนะครับ
ซื้อสินค้า Bose พร้อมคำแนะนำดีๆ ต้องที่อัศวโสภณ พร้อมบริการทุกสาขาวันนี้ที่ Central Embassy ปิ่นเกล้า Eastville และสยามพารากอน หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ www.aswasophon.co.th และ Line @อัศวโสพล
หลังจากที่เราไปเจอกล่องลำโพงลองแกะออกมาดูแล้วเนี่ยก็คือเจ้าตัวที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะสองตัวก็คือ Dynaudio นะครับรุ่น Contour 1.8 Mark II นะครับตัวนี้บอกเลยว่าคลาสสิกมากเพราะว่า ถ้าดูอายุนะฮะผมคิดว่า น่าจะมี 20 ปีขึ้นนะครับก็คือเป็นช่วงที่ Dynau ตอนนั้น ซีรีส์ Contour เนี่ย มีตัววางหิ้งตัวดังก็คือ 1.3 Mark II นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือรุ่นพี่เลยก็คือ 1.8 MK2 นะฮะ ถ้าเราดูสภาพเนี่ยบอกเลยว่า ลำโพงตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เป็นลำโพงใหม่ผมคิดว่าเป็นลำโพงใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ เนื่องจากพอแกะออกมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าสภาพค่อนข้าง มิ้นเลยทีเดียวก็คือ เหมือนใหม่นะฮะแล้วก็ จากที่ดูเนี่ย เรื่องของตัวดอกลำโพงขอบ วูฟเฟอร์นะครับ เป็นยางแล้วก็ยังมีสภาพดีอยู่ ซึ่งถ้าเป็นลำโพงที่เป็นขอบโฟมเนี่ยเก็บไว้ 20 ปีเนี่ย ผมว่าขอบเนี่ยอาจจะมีเปื่อยหรือยุ่ยไปแล้วนะครับ แล้วก็ ผิวของตู้ ก็ยังมีความลื่นนะครับไม่เป็นยางเหนียวนะฮะแสดงว่าวัสดุ แล้วก็เรื่องของคุณภาพวัสดุเนี่ย ทำให้ลำโพงคู่นี้เนี่ย แม้จะถึงถูกเก็บไว้นาน ประมาณเกือบ20 กว่าปีแล้วกัน นะฮะแต่สภาพก็ยังนิ่งอยู่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับตัว tweeter ก่อนเลยเนี่ย อันนี้ผมไป เช็คมาแล้วนะครับตัว tweeter เนี่ยเป็นตัว Esotec นะฮะไม่ใช่ Esotar นะครับเพราะว่ายุคนั้นถ้าเป็น Dynau Series เนี้ยเขายังใช้ tweeter รุ่น Esotec อยู่นะครับส่วนวูฟเฟอร์เนี่ย ก็จะเป็นกรวย MSP ซึ่ง Dynau เขาก็ใช้มาอยู่แล้ว แต่ละซีรีส์แต่ละรุ่น ก็จะมีการ custom made ที่แตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้เนี่ย บางคนอาจจะถามว่ามันต่างจากรุ่น 1.8 ยังไงเนี่ย คือ 1.8 เดิมเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆกัน แต่ว่า ตัว driver เนี่ยของ 1.8 เนี่ย จะเป็น Active ตัวหนึ่ง Passive ตัวหนึ่ง แต่ว่าตัว Mark II เนี่ย เขาทำเป็น Active ทั้งคู่เลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะลองฟังเสียงมาแล้ว ว่าไอ้เจ้า Contour 1.8 Mark II เนี่ยเสียงมันจะประมาณไหนนะฮะ แต่ผมบอกก่อนว่าอันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะครับ ไหนๆเราก็เจอลำโพงที่มันเก่าเก็บแล้วเนี่ย ผมก็เลยมีข้อแนะนำนิดนึงว่าเวลาเราแกะออกจากกล่องมาใช้งานเนี่ยนะฮะ อย่าเพิ่งไปรีบ เล่น เร่งเสียงที่แอมมากไปนะครับ เวลาต่อใช้งานเนี่ยค่อยๆเปิดเบาๆก่อนนะครับ แล้วลองฟังดูก่อนว่า เสียงออกครบไหมนะฮะ tweeter woofer ทำงานปกติไหมนะครับ ไม่ต้องไปเล่นดังมากนะครับ เพราะว่า ลำโพงที่เก็บไว้นานเนี่ย มันก็เหมือนคน หลับยาวๆครับ เวลาปลุกขึ้นมาเนี่ยมันต้อง ค่อยๆปลุกนะฮะอย่าเพิ่งไปเร่งอย่าเพิ่งไปเล่นมัน เร่งเสียงดังมาก หรือเล่นเสียงเพลงที่มัน มี dynamic รุนแรงไปนะครับ ดูก่อนว่าการทำงานของมันเนี่ยยังปกติอยู่ไหมนะฮะแล้วก็จากนั้นแหละพอเกิดเราฟังแล้วเนี่ย เสียงเนี่ยไม่มีปัญหาหรือว่ารู้สึกผิดปกติอะไรนะครับ เราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไป modify หรือไปซ่อมอะไรข้างใน ซึ่งบางคนบอกว่า ลำโพงเก่าเนี่ยซีมันอาจจะแห้งอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าพวกซีเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานประมาณ 15-20 ปีนะครับ ซึ่งเก็บไว้นานเนี่ยมันอาจจะแห้งหรือเสื่อมหรือรั่วอะไรอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเราฟังแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันปกติไม่มีอะไรนะฮะก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เพราะว่าบางทีการเปลี่ยนเนี่ย เสียงมันอาจจะเพี้ยนไป หรือว่า ไม่เหมือนเดิม แต่เราก็ไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราฟังแล้วเรา ยังรู้สึกโอเคอยู่เนี่ยเราก็ใช้งานไปก่อนก็ได้ครับ ถือว่าโชคดีมากที่เราเจอ อุปกรณ์เนี่ยครบเลยในกล่องนะครับ คือมีทั้งสไปซ์แล้วก็มีทั้งโฟมอุดมีคู่มือครบเลยนะฮะ ตรงนี้อยากจะบอกว่าสำหรับลำโพง ตั้งพื้นเนี่ยสไปซ์เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้ามีสไปซ์มาให้อย่างเงี้ย โอเคเลย นะฮะแต่ถ้าไม่มีเนี่ย แล้วเราไปหาสไปซ์อื่นมาใส่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามัน เสียงจะเป็นยังไงหรือว่ามันจะใส่ได้ไหมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่านไป ผ่านมา